พี่ทิม ไม่ฉันเราข้าวว่าไปซื้อดอกไม้ให้แม่ค้าปลาลัง กาเจอให้แบบนั้นแล้วน้องเอ้ยใจไหมเสือมิตรภาพเราคนบ้านไกลเรือนเคียงไม่ได้กินได้บีไม่กินได้เลย คะดอกไม้ก็ไม่จะซื้อคือป๊อบซึ่งนี่ก็ไอ้เขาแบบนั้นแหละ ซึ่งใช้ตรงให้แม่ค้าปลาลังคะใช้แมวไม้เมีย ไงดีแต่ว่าไงดีนะ วางฉันนี่เสือให้พี่ทิมนักดอกดอกที่ขึ้นมันได้ซ้ายแล้วลงมันได้ขวา ดอกไร่น้องขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวาดอกไร่ดอกไม้จันทร์เลย ถ้าค่อยครั้งนี้เป็นครั้งทุกชายกันแล้วกันนะ นี่เบอร์ก็ไม่ถูก ถูกเบอร์วัดซื้อม่อนทองกินจะห้าหน่วยที่เจอกินในบอกว่านขึ้นตาที่จริง เราไม่ถูกแล้ว เจอจังเล็กที่บ้านเล็กรถเครื่องส่งกันกับซื้อชาติรถกันใหญ่กับซื้อกันเล็กกับซื้อ ไม่โทกไม่เจียดไม่ใช่ ผิดที่แม่ใบตำลึงอะต่อเดียว ไปเก็บใบตำลึงริมรั้วเลย เดี๋ยวไปเจอหมูไปสักยี่สิบ เราเบียร์เจอเบอร์ไม่แล้ว เจอหมูสักยี่สิบเอามาแกงเรียงกับใบตำลึงนั่นแหละ กินให้กูลิงกูติ้งไปเลย จ้าด ดีแต่ว่าชาติยัง เอาจริงๆนะฉันว่ายึดแล้วนี่วัดนี้ว่าไม่ซื้อแล้วเออว่ายึดแล้วเลิกแล้วออกหักมาจากวัดที่แล้ว ควันดีแต่ยังไม่ถูกซึ่งว่ายึดแล้ววันนี้ไม่เอาแล้ว ถึงเป็นในโทรศัพท์ลาเลย ราศีนี่มันดีขึ้นมาแล้วราศีฉันมันนี่ทุกเบอร์ขึ้นมาแล้วเอาชื่อแล้วพิษแล้ว เกี้ยกถังเพนมจีนยังอ่ะจิมนมจีนกันยังแหละแต่ว่า ต่อดองก็ไม่มีสักควักนึงต่อดองเลยเป็นควัก ถึงไปไหนอันไปไหนอันอีไปไหนอัน เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวไปนั่งกับเพื่อนสักแป๊บอีไปกินเหล้ากับเพื่อนข้างนอกเรา กินได้ไม่ใช่หวานนะกินได้ไม่ใช่หวานนะหนังกับเพื่อนก็ไม่ใช่หวานนะอีทิมนะ แต่เวลากินเหล้ากันกินที่ปากกันให้เมาที่ปากได้ไหมฮะให้เมาที่ปากได้ไหมอย่าเมาที่ข้านี่มาเดินโซเซ่โซเซ่ มาหน้าซ่องถอยหลังซี่อยู่ ต้องให้เพื่อนมาช่องในบ้านทุกที่ ตำเรื่องอ่ะเดี๋ยวมาเก็บตำเรื่องก่อนนะมาเก็บตำเรื่องก่อน